สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานดวงความรักของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ ดวงความรักนะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของการหลุดพ้นออกจากผลวิบากกรรม หรือมีพลังงานการที่พบเจอคู่คนที่คุ้นเคย พบเจอคู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาก็ได้นะ หรือการที่พฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นนะครับ เป็นพลังงานการที่การกลับมารักตัวเองมากขึ้น การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่พลังงานไพ่เดวิลเหมือนมีพลังงานความพัฒนาการในความรักในความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมา ยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ ยังเอาใครออกจากความคิดไม่ได้ เป็นพลังงานของไพ่กิเลส ความรักความโลภความโกรธความหลงความพันธนาการ หรือมีไพ่การที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด ไม่ว่าจะมีลูกด้วยกัน หรือทรัพย์สินด้วยกันนะครับ มีพลังงานของปัญหาความขัดแย้ง มีบุคคลที่3เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้อง เอาปัญหาเข้ามาวุ่นวายในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะ หรือมีพลังงานของการที่การฝ่าฟันการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงในตอนนี้ของชาวธาตุดินนะครับ เป็นพลังงานการฝ่าฟันไปข้างหน้านะ เป็นไพ่ของความเข้มแข็งนะ กับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยพยายามทำเพื่อใครมามากพอแล้ว แต่ตอนเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่เข้มแข็งให้กับตัวคุณเองมากขึ้น King of Coin นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ King ถือเหรียญเนี่ยคือการที่กลับมานิ่ง หรือคุณอาจจะเคย support ห่วงใยเขาดูแลเขาทุ่มเทให้กับเขา หรือมีคนที่เข้ามาคอย support เข้ามาคอยห่วงใยกับคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่6เหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน ความช่วยเหลือความเกื้อกูล ความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน หรือกับอดีตที่ผ่านมา มีคนที่ทุ่มเทให้อยู่ฝ่ายเดียว ทุ่มเทเท่าไหร่แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่านะครับ เป็นพลังงานของไพ่3เหรียญ การพูดคุยการปรับความเข้าใจความรักช่วงนี้อาจจะมีการพบเจอกับคนที่เข้ามาคุยพูดคุยด้วยกันก็ได้ หรือการที่คุณไปคุยงานดีลงาน พบปะผู้คนอาจจะได้พบเจอกับคนคนนี้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Fool การหลุดพ้นการเริ่มต้นใหม่ เป็นพลังงานของไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการฟรีแลนซ์งานบันเทิงก็ได้งานอิสระก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่ในตอนเนี้ยในความรู้สึกของคุณอาจจะเป็นอิสระในตัวของคุณเอง คุณอาจจะไม่โฟกัสถึงเรื่องความรักเท่าไหร่ คุณโฟกัสถึงเรื่องเงินกับเรื่องงานในตอนนี้ก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วย ถ้วยแห่งสายน้ำความรู้สึกที่คุณอาจจะอยากมอบถ้วยนี้ อยากมอบหัวใจดวงนี้ให้กับคนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่าหรือมีพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ ในช่วงนี้ของชาวธาตุดินนะ มีพลังงานของความทุ่มเทการแบกกับภาระกับความพยายาม กับสิ่งที่ผ่านมาของคุณนะ มีพลังงานการที่มีคนที่ทิ้งภาระความรับผิดชอบไว้ให้กับคุณก็ได้ หรือชาวธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่ คุณเป็นคนที่เอาใจใส่เต็มที่ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวของคุณสูงนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาพวกคุณเคยรู้จักกันมาก่อนในความรักในความสัมพันธ์ที่ได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่ง เป็นคนที่คุ้นเคย เป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกัน เป็นการที่เข้ามาสานสัมพันธ์ในความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในการรวบรวมพลังงานในตัวของคุณเอง การรวบรวมพลังงานของความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกใหม่ๆ การเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของไพ่ ใน เจอร่านี่คือการที่ผลลัพธ์ของการกระทำช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวความสุขความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงตัวของคุณเองนะ เป็นไพ่แห่งการที่ ในตอนนี้มีเหตุการณ์ที่กำลังที่จะเปลี่ยนแปลงในตัวของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสดวงความรักเป็นยังไงนะครับ เป็นพลังงานของไพ่10ใบนะครับ มีพลังงานของไพ่ที่มีปัญหาความขัดแย้งหรือในช่วงนี้ชาวธาตุดินอาจจะมีการที่ ทุ่มเทกับเรื่องงานหรือโฟกัสถึงเรื่องงานความรับผิดชอบหรือมีหน้าที่การงานที่เพิ่มขึ้นของคุณก็ได้ มีพลังงานของการที่มีปัญหาความขัดแย้งในสายงานเดียวกันก็ได้นะครับ หรือมีพลังงานของการที่ได้พบเจอกับคนที่คุ้นเคย พบเจอกับคู่คนที่เคยร่วมอธิษฐานขอพรร่วมกันมาเหมือนการที่พบเจอกันแล้ว เหมือนต้องชะตา เหมือนถูกชะตา เหมือนถูกใจซึ่งกันและกันเป็นพลังงานของการพัฒนาการในความรักในความสัมพันธ์ คนคนนี้เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ย เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หึงคุณหวงคุณ เขาเป็นฝ่ายที่เอาใจใส่คุณดูแลคุณ เติมเต็มให้กับคุณก็ได้นะครับ ของชาวธาตุดินนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินก่อนนะครับ ว่ากับความรักกับอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นเช่นไรนะครับ มีพลังงานของไพ่ Eight of Cup Eight of Wands นะเป็นไพ่แห่งความเป็นอิสระ การเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวคุณเอง หรือมีไพ่ของการที่คุณอาจจะปลดปล่อยกับอดีตที่ผ่านมา เริ่มต้นเปิดโอกาสให้กับตัวของคุณเองนะครับ มีการปิดกั้น มีการอึดอัด มีการมีกำแพงในตัวของคุณเอง หรือมีปัญหาที่เข้ามา คุณอาจจะไม่บอกกับใครให้ใครรู้ในความรู้สึกที่แท้จริงของคุณก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่เจ็ดดาบ คำพูดไม่จริง คำพูดโกหก มีคนที่ทำอะไรหลังในความรักความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมา มีคนที่ปิดบัง มีคนที่ซ่อนเร้นก็ได้นะ มีไพ่ของการที่ในตอนเนี้ยคุณอาจจะมีการกับอดีตที่ผ่านมา หรือมีคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้ หรือเป็นคุณที่เริ่มต้นโอกาสให้กับตัวคุณเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นไพ่ของ6เหรียญนะครับ เป็นพลังงานการเป็นผู้การช่วยเหลือการเอาใจใส่ คุณเป็นคนที่ดูแลเขาห่วงใยเขาทุ่มเทให้กับเขานะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบ ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว คุณอาจจะเคยให้โอกาสกับเขา ไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง โอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับ อีกมือหนึ่งก็อาจจะอยากที่จะตัดกับเขาออกจากความรู้สึกแล้วนะ การที่จะตัดใจจากอะไรสักอย่างหนึ่ง มันอาจที่จะตัดใจยากในความคิดของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ความคิดถึง ความโหยหากับอดีตที่ผ่านมาเหมือนความคิดถึงกับใครสักคนหนึ่งที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกของคุณไม่ได้ Two of Cups นะครับ เป็นพลังงานการพบเจอคนที่ใช่ ในวันนั้นที่คุณกับเขาเคยทำด้วยกัน เคยหยิบยื่นสิ่งดีๆด้วยกัน มีคนที่เปลี่ยนไป มีคนที่เปลี่ยน การกระทำในตอนนั้นของเขา มีพลังงานของไพ่ Judgment เนี่ย มีคนที่อาจจะได้รับผลแห่งการกระทำแบบเดียวกับคุณที่แบบเดียวที่เขาทำไว้กับคุณนะ เหมือนกับการที่การไปพบเจอกับใคร ใครคนนั้นของเขาก็ไม่ได้แคร์เขาไม่ได้ใส่ใจเขา ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณ คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่าง ห่วงใยเขาทุกๆอย่าง เอาใจใส่กับเขาทุกๆอย่างก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ Queen of Wands ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณอาจจะรู้ถึงคำพูดโกหกคำพูดไม่จริง การทำอะไรหลังของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณด้วยก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่สามไม้เท้า การมองถึงอนาคต การวางแบบแผน การวางเป้าหมาย การขยับขยายไปข้างหน้าในตัวของคุณเองหนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดี สิ่งใหม่ๆ โอกาสที่คุณเริ่มต้นโอกาส สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง The Shadow Sun เป็นพลังงานของไพ่ความหลอกลวง ความปิดบัง ความซ่อนเร้น หรือมีพลังงานของคนที่เจ้าชู้กับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะ หรือไปพบเจอคนที่ไม่ได้จริงใจ หรือเป็นคนที่ คบไปเรื่อยรักไปเรื่อยก็ได้นะครับเป็นพลังงานของการที่ไม่ได้ให้สถานะแก่กันนะมีพลังงานของไพ่9เหรียญโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระในตัวของตัวเองคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงนะครับชาวธาตุดินนะมีไพ่แห่งการที่ในตอนเนี้ยในความรู้สึกของคุณคุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วคุณอาจจะไม่แคร์กับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ให้กับตัวของคุณเองโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณในอนาคตข้างหน้าก็มีนะครับเป็นพลังงานแห่งอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยออกมาเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเหมือนเราเป็นคนที่พยายามทำเพื่อเขาเท่าไหร่แต่สิ่งที่เราทำเพื่อเขาเขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งดีๆที่เราเคยทุ่มเทให้กับเขาเป็นฝ่ายเราที่เดินถอยห่างออกมากับความรู้สึก10เหรียญคุณกับเขาอาจจะเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตหรือมีเงินเก็บเงินก้อนด้วยกันก็ได้นะหรือมีความหวังความฝันถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะครับหรือตอนนี้ชาวธาตุดินอาจจะโฟกัสถึงเรื่องงานและก็เรื่องเงินนะความมั่นคงในเรื่องการเงินในตอนนี้ของคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่7ไม้เท้าการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงกันไปนะครับเป็นพลังงานของไพ่ Queen of Swords ความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งหรือคนอดีตที่ผ่านมากลัวกับความรู้สึกที่คุณเข้มแข็งขึ้นก็ได้คุณเปลี่ยนไปคุณไม่เหมือนเดิมแล้วคุณไม่เหมือนแต่ก่อนกับสิ่งที่คุณเคยมอบโอกาสให้กับใครสักคนหนึ่งแต่ในความรู้สึกที่ผ่านมาคุณเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดฝ่ายที่เสียใจ ฝ่ายที่ทำ มีคนที่ทำให้ความรักหรือคำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันก็ได้นะเป็นความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมาในตอนนี้คุณกลับมาเข้มแข็งในตัวของคุณเองมากขึ้นนะครับขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณเป็นยังไงบ้างนะครับขอดูพลังงานของไพ่ในปัจจุบันนะครับว่าโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณนะมีไพ่ของคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะมีพลังงานของคู่คนที่คุ้นเคยเป็นพลังงานของไพ่เหมือนการที่มีความผูกพันมีความผูกมัดการเริ่มสานสัมพันธ์ในความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรมีพลังงานของไพ่คิงถือดาบคนคนนี้ที่เป็นคนที่มีอีโก้เยอะหรือเป็นคนที่พูดน้อยนะหรือมีพลังงานของคนที่เป็นทหารตำรวจก็ได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอาหารการกินได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเงินการลงทุนได้เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอิสระได้นะมีพลังงานของไพ่ดีแฮงแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจคนคนนี้อาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักมาเหมือนกันก็ได้นะมีความเข้าใจคุณมีความห่วงใยคุณมีความดูแลและการเอาใจใส่ในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้นะครับ เป็นไพ่ของการ The World เป็นไพ่ของ Major เป็นสุดท้าย หรือเป็นไพ่ของการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นโอกาสให้กับตัวของคุณเอง หรือกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ กับอดีตที่ผ่านมาแล้วประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตขึ้นประสบการณ์ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ เป็นพลังงานของไพ่ใน การที่มีพลังงานของ The Emperor เนี่ยอาจจะมีไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับรับข้าราชการก็ได้นะ หรือมีพลังงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ของชาวธาตุดินนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Fool การหลุดพ้นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานการวนกลับหรือการหวนคืนของคนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณก็มีนะครับ มีพลังงานของไพ่8ดาบนะมีพลังงานความคิดถึงในวันเวลาที่คุณดูแลเขาในวันที่คุณห่วงใยเขาในวันที่คุณทำเพื่อเขา คุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษาให้กำลังใจเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเสียใจ ในวันที่เขาไม่สบายใจก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ใน Judgment เนี่ยคือพลังงานของการที่คุณกับเขาอาจจะได้เข้ามาร่วมในการกระทำด้วยกัน เป็นการพบเจอซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไพ่พลังงานของการที่คุณกับเขาดึงดูดกันเข้ามา พบเจอเป็นพลังงานของพรหมลิขิตนำพาพบเจอคู่คนที่คุ้นเคย พบเจอคู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมา Eight of Wands เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ดีที่สุดในตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของ Death จบเลิกราเพราะไม่การรู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง มีทั้งความผิดหวัง มีทั้งความพลัดพราก มีความเสียใจ เป็นไพ่ของการที่หมดซึ่งความทุกข์ความเศร้า ความเสียใจในตัวคุณเองก็ได้นะ ในตอนเนี้ยเหมือนมีพลังงานของการที่การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของคุณเองซะมากกว่าก็ได้ มีพลังงานการที่มีปัญหาความขัดแย้ง หรือมีไพ่ของคนที่เคยขัดแย้ง เคยมีปัญหาซึ่งกันและกัน การกลับมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานของไพ่สี่ดาบเนี่ยคือการนิ่งความนิ่งความเงียบ การกลับมาพักผ่อนให้กับตัวคุณเอง หรือมีคนที่นิ่งไป หรือมีคนที่เงียบไป หรือมีคนที่ ต่างฝ่ายต่างนิ่ง ต่างฝ่ายต่างดูทีท่าในความรักในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่การ move on นะ มีคนที่ยัง move on ออกมาจากพลังงานของ Devil ไม่ได้เป็นพลังงานความผูกมัดความผูกพัน ซึ่งกันและกันอยู่ด้วยก็ได้นะ มีพลังงานการเดินหันหลัง ถอยออกมากับความรู้สึก The Star จักรวาลดึงดูดคุณกับเขา ให้ได้มาพบเจอกันหรือแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเอง หรือคนที่คุณพบเจอเนี่ยเป็นคนที่มีความสดใส เป็นคนที่มีความร่าเริง เป็นคนที่มีการโฟกัส มีความเป็นอิสระในตัวของเขาก็ได้นะ เหมือนมีพลังงานของไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมีพลังงานของการมีสติหรือมีพลังงานของผู้ใหญ่แนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานของการที่ได้พบเจอกับผู้ญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีโอกาสใหม่ๆที่คุณได้พบเจอคนคนนี้เขาจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนจากเขานะเพราะเขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณดูแลในสิ่งที่คุณกับเขาอาจจะได้เริ่มต้นโอกาสแห่งความรักไปด้วยกันความทุ่มเทความเอาใจใส่การดูแลซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ The Hierophant นะครับเป็นพลังงานของไพ่ครูบาอาจารย์หรือมีพลังงานของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรหรือในช่วงนี้อาจจะไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือฟังเทศน์ฟังธรรมก็ได้นะครับเป็นพลังงานของการที่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คนที่มีความมั่นคงคนที่เป็นพลังงานของไพ่การสร้างอนาคตด้วยกันนะหรือคนที่ห่างกันโดยระยะทางหรือการต่างกันโดยระยะทางก็ได้มีคนที่อยากกลับมา take action กับคุณด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ Queen of Swords โอกาสหรือมีพลังงานของความเข้มแข็งในตอนนี้ หรือมีการที่คุณอาจจะพบเจอกับคนที่มีความเด็ดเดี่ยวมีความเข้มแข็งมีความที่พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะฝ่าฟันพร้อมที่จะปกป้องกับคุณหรือคนคนนี้อาจจะมีคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของเขาก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของความอบอุ่นความโดดเด่นในรอยยิ้มและความสุขของเขานะครับเป็นพลังงานของความทุ่มเทความพยายามคนคนนี้จะทำทุกวิธีทางที่จะมาพิชิตใจคุณหรือทำทุกทางที่จะ ทุ่มเทเพื่ออนาคตและความหวังที่เป็นความมั่นคงระหว่างคุณกับเขาเป็นไพ่ของ victory ของความสำเร็จโอกาสเส้นทางความเสมอต้นความเสมอปลายของคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณจะดูถึงความเสมอต้นเสมอปลายของคนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจเคยผิดหวังในเรื่องความรักมาก็ได้นะมีพลังงานของไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันของคุณ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นพลังงานของไพ่คนที่ให้ความรู้กับคนอื่นได้เป็นพลังงานของไพ่คนที่มีความที่เรียนรู้หรือคุณอาจจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมอาจจะไปพบเจอกับคนคนนี้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้น ที่ดีนะมีพลังงานของการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุดินนะครับเป็นพลังงานการเดินทางต่างประเทศต่างชาติหรือการขยับขยายทางด้านการงานของคุณในช่วงนี้ก็ได้มีพลังงานการฝ่าฟันมีไพ่ของการที่อยากจะจบเพื่อเริ่มต้นหรือมีไพ่ของเดทเนี่ยเป็นไพ่ของความรู้สึกที่คุณอาจจะปลดปล่อยความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าไปแล้วก็ได้คุณกลับมานิ่งขึ้นเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะทำใจกับเรื่องราวต่างๆในตัวของคุณเองได้ก็ได้นะมีพลังงานการปิดกั้นหรือคนที่เคยบล็อกหรือคนที่เคยมีกำแพงกันไปอยากกลับเข้ามาอยากวนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดมีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณนะมีคนที่อาจจะเป็นคนที่เคยจบกันไปหรือคนที่เคยคุยแล้วหายกันไปมีคนที่อยากกลับมาสานสัมพันธ์ในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะครับของชาวธาตุดินนะขอดูพลังงานของไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับขอเช็คพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำนะครับ มีพลังงานของไพ่ Knight of Swords การฝ่าฟันการเผชิญหน้าช่วงนี้ที่มีพลังงานของไพ่ความใจร้อนอารมณ์ร้อนการที่เราอาจจะมีสติในทุกเวลาในตัวของเราจะสามารถผ่านปัญหากับเรื่องราวต่างๆไปได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่ The Tower การจับได้การโป๊แตกคนที่เกิดวันอังคารก็ได้นะมีไพ่ของการที่ในตอนนี้กับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา กับความเสียใจกับความเศร้าในความรู้สึกของคุณมันเหมือนกับสิ่งที่มันพังไปแล้วมันก็คงกลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้มันมีความหวาดระแวงหรือมันมีความกลัวกับในเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่จัสติกกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอมีพลังงานของข้อตกลงทางด้านกฎหมายก็ได้นะหรือมีพลังงานของการที่มีคนจะกลับเข้ามาสัญญาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับเป็นพลังงานของไพ่7เหรียญความทุ่มเทความพยายามการแบกกับภาระกับความรับผิดชอบนะครับเป็นพลังงานการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการเอาใจใส่การดูแล มีคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะครับเป็นพลังงานของไพ่เดอะซันความสุขความสำเร็จความสมหวังนะมีพลังงานของความโดดเด่นหรือมีความที่คุณมีความหวังถึงเป้าหมายแห่งชัยชนะในวันข้างหน้าของคุณก็ได้มีพลังงานของการกลับมาถือความรู้สึกในตอนนี้ของคุณนะมีพลังงานของการที่คุณกลับมานิ่งขึ้นคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่เอาใจใส่เขาดูแลเขาห่วงใยกับเขาทุกๆอย่างนะหรือมีคนที่จะเข้ามาคอย take care คุณคอยเอาใจใส่คอยดูแล เพื่อสร้างอนาคตกับคุณนะมีคนที่อาจที่เป็น5ถ้วยความเสียใจถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คือความรู้สึกที่มันเสียใจ มันก็คงย้อนกลับคืนมาไม่ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่สเตนนะชาวสิงห์ลัคนาสิงห์กับสิ่งที่ผ่านมาคุณเข้มแข็งขึ้นคุณไม่สตรองแล้วกับอดีตที่ผ่านมาหรือมีพลังงานการที่คุณเป็นคนที่ทำได้ทุกๆอย่างด้วยตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานของไพ่7เหรียญนะครับเป็น9เหรียญนะโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องการเงินคุณเป็นคนที่มองถึงอนาคตคุณเป็นคนที่มีแบบแผนและมีเป้าหมายอย่างชัดเจนในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานของไพ่3เหรียญนะมีไพ่ของ3เหรียญนี่คือการที่การกลับมาเหมือนการสร้างประสบการณ์ให้กับตัวของคุณเองหรือการที่คุณจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นสิ่งดีๆให้กับตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานของไพ่เดวิลนะมีไพ่ของคนที่อาจจะมีพันธนาการมีคนที่ยังหึงหวงกันอยู่ด้วยก็ได้ในความรักในความสัมพันธ์ถ้ามีคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนจากเขานะมีพลังงานการเดินหน้ามีพลังงานการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวของคุณเองนะคุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วเรียนรู้ได้ไวเรียนรู้ได้เร็วนะและก็มีการที่มีความรู้ในหลายๆด้านในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานของไพ่ดี High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นหรือการกลับมารักตัวของตัวเองมากขึ้นหรือการรักความสวยความงามความหล่อในตัวของคุณนะมีพลังงานของความตั้งใจความพยายามความทุ่มเทการแบกกับภาระต่างๆในตอนนี้ของคุณมีพลังงานการที่คุณกำลังที่จะตั้งใจทำในสิ่งที่คุณหวังทำในสิ่งที่คุณตั้งใจทุ่มเทกับในหน้าที่กับสิ่งต่างๆที่เป้าหมายในวันเวลาที่ความสำเร็จในตัวของคุณเองมีพลังงานของคนที่จะเข้ามาพูดถึงเรื่องอนาคตคุยถึงเรื่องอนาคตกับคุณนะครับเป็นพลังงานของความอบอุ่นความเป็นครอบครัวความห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ